สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเปรียบเทียบตัวสินค้า ซึ่งคือ penis extender นะครับสองยี่ห้อที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับยี่ห้อด้านซ้ายมือนะครับ คือยี่ห้อ andropenis นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ผลิตจาก ประเทศสเปนนะครับส่วนยี่ห้อนี้ ยี่ห้อ penimaster นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากประเทศเยอรมันนะครับ เนื่องจากเนื่องด้วยว่ามีคำถามเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับเกี่ยวเรื่องของความอ่อนนุ่มของตัว extension band ของทั้งสองยี่ห้อนะครับด้านซ้ายมือผมนะครับต่อไปผมจะเรียกว่ายี่ห้อ A แล้วกันนะครับกับ penimaster ยี่ห้อ A เนี่ยเขาใช้ตัวซิลิโคน นะครับสวมเข้าไป ในตัวฟองน้ำนะครับได้แก่ตัวนี้นะครับก่อนที่จะรัดใส่เข้ารู <coughs> ด้านนี้นะครับผมแล้วก็สวมเข้าไปนะครับอันนี้คือเสียงต้องสังเกตเสียงนะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน นะครับฟังดูแล้วค่อนข้างแข็งไหม นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัว extension band เขานะครับ จะเป็นตัว <coughs> โพลิเมอร์ซึ่งมีส่วนผสมของพลาสติกแต่มันไม่ใช่เป็นพลาสติกในลักษณะที่เป็นปากกา หรือว่า เหมือนปากกาลูกลื่นหรือว่าเหมือนอะไรพวกนั้นนะครับแต่มันเป็นคล้ายๆกับ โพลิเมอร์ที่มีความอ่อนนุ่มนะครับสังเกตดูความอ่อนนุ่มของมัน นะครับนอกจากนั้นเนี่ยลองฟังเสียงนะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะชัดเจนอยู่นะครับว่าตัว extension band ของยี่ห้อใดระหว่างยี่ห้อ A กับ penimaster นะครับว่ายี่ห้อไหนอ่อนนุ่มกว่ากันนะครับขอบคุณมากครับผม